สวัสดีครับทุกคนมาเปิดสกอร์กับกิจกรรมของ ครบรอบ 10 ปีนะครับผม ก็ตามนี้เลยเนาะสกอร์ส้ม 200 ใบ จริงๆมันยังไม่จบนะ มันจะมีแจกตรงนี้แต่ผมจะเปิดชุดนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ แลกมาเลยแล้วกันนะ เสร็จปึ๊บ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรดีๆไหม โอเคเนี่ยมันจะมีอันนี้อีกนะเนี่ย แจกเยอะมากนะเกมแจกโคตรเยอะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับผม นี่ก็ตีหนึ่งกว่า <laughs> ปึ๊บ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 แจกเยอะจริงนะ แต่แสงมืดไม่ได้แล้วก็มีของเดิมอยู่ด้วยนะครับ นี่ นิดหน่อยนี่ มี ก็4แสงมืดเนาะ สกอร์ อ่ะปะ รันเลยกันเนาะ สคริปต์ มันจะไม่ได้ตัว มอนใหม่สักตัวเลยเหรอเนี่ย5ดาว ปึ้ง ไปครับผมผ่านไปไวๆ ช่วงนี้คนรีกันเยอะมากนะครับผม ก็ใครรีก็สู้ๆนะครับ ผมไม่สู้ละ <laughs> ได้ยากมาก ไปครับผม ดูว่า250ใบจะมาสักตัวไหม มันน่าจะ5ดาวตัวหนึ่งนะ ถ้าตามเรท แล้วก็ของผมสกอร์10 ปี4ดาว ถ้าแสงก็ไม่ได้ตัวโกงอะไรขนาดนั้นนะไม่มีเลยด้วยซ้ำแต่ได้5ดาวค่อนข้าง โอเคเลยแล้วก็ นิดนึงนอกเรื่องนิดนึงก็คือ รอบเนี้ยผมอยากได้ตัวนี้เนี่ย skill เนี่ย ผมจะทำทีมแบบ speed ฟาร์มไวอ่ะเนี่ยขาดแค่อยากได้แค่เนี่ยตัวนี้เลย ขอถ้าไม่ได้5ดาวขอ4ดาวตัวนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> คือแบบอยากเอามา up skill มาก ผ่าน้อยนะ เฮ้ยพูดปุ๊บผ่าปั๊บ โอ้โหผ่าน้อยจริงครับผม คือมันผ่าตามเรทมันเลยคือ10ใบผ่าครั้งหนึ่ง คือโอกาส สกอร์ส้มเนี่ย ผ่าน้อยกว่าสกอร์10ปีเยอะมากนะครับผม ป่ะ โห RTA รอบนี้คือเดือดมากทุกคน คือผมต้องเปลี่ยนแนวทางการเล่นแล้วอะ คือไม่ได้พลิกคินคีแล้วอะไปพลิกแบบ ฮอรัสแสง แทนอะใช้เป็นหลักเลยอะแล้วก็เป็น ใบสันลมอะ เพิ่งขึ้นมา2ทองได้เอง โหทุกแต่ละคนนี่รูนโหดมาก โอ้โห เฮ้ย1ตัว เฮ้ย โอเคอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวเดียว5ดาวไม่ได้ไม่เป็นไรขอมาอัพ skill อีกตัวหนึ่งพอละ โอ้ย ขอเลย โอ้โหมันได้เยอะมากเลยนะไอตัวเนี้ย คือจะบอกว่าตอนที่ผมได้ตัวเนี้ยท่าแสงมา มันเอาไปลงไอ สามหัวได้นะ แต่เอา ไปตีคนอะไม่ค่อย work ครับผมเบามากเลยอะ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวนะเพราะว่ามัน ต้องปรับอะ เอ้ยมันได้ไอตัวที่เราไม่อยากได้ น่าจะเกลือนะรอบนี้ดูละ เพราะอย่าลืมว่ารอบที่แล้วเราได้ไปค่อนข้างเยอะเลยครับผมแล้วเป็น5ดาวไม่ซ้ำด้วยอะปัญหาล่ะ รอบนี้เลทเขาอาจจะเอาคืนเนี่ยมาอีกแล้ว <laughs> น้องแมวน้องแมว โอเคครับผม250ใบเงียบเลยนะครับผม นี่ครับรอบนี้คือเกลือแน่นอน นี่ ไปกันไวๆเนาะ แล้วก็แบบไอ อะไรนะ ไอที่แบบเหรียญอะโห ได้ยากจริง <laughs> คือมัน2เหรียญอะน้อยนะ ผมว่า ไหนๆก็กิจกรรมใช้เหรียญเยอะขนาดเนี้ย ปรับให้มันเท่ากันมันดูไม่น่าเกลียดเลยนะ <laughs> คือโหดร้ายมาก พลังงานไม่พอแน่นอน คือกิจกรรม2เดือนคือ เขาเอา2เดือนจริงๆอะ ได้ตัวนั้นตัวเดียวอะ จริงๆได้อยากได้อีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำอะ ปะ ก่อไฟ ไปแบบไวๆนะ โอเค จิ้งจอก สวิน ธาตุน้ำ โอ้ผ่าดีจังเลย แสงมืดจะผ่าไหม เอาอะไร เอานี่ก่อนแล้วเนาะ 3อันนี้ก่อนแล้วกัน 7ใบ น่าจะไม่ได้เลยนะ ผมดูทรงละ คือทรงมันผ่าแบบ เงียบมาก เนี่ยไม่ผ่าเลย แล้วก็สกอร์นี้ ไม่มีกระตุกนะครับผม โอ้ยผมอยากได้อีกตัวนั้นตัวเดียวจริงๆอ่ะ 4ดาว โอเค เงียบ เงียบ โอ้โห โอ้โห โอเคครับผม ก็ตามนี้นะครับทุกคน รอบนี้คือไม่ว่ากัน เพราะว่ารอบที่แล้วก็ได้ไปเยอะแล้ว โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ สู้ๆนะครับผม เกลือครับผมรอบนี้ เนี่ยอีกตัวเดียวขอแล้วกันนะ เอามานา เนี่ยครับ เดี๋ยวดูนะครับผม ที่อยากได้มาดู คือถ้าเขาไม่โดนโจมตีอ่ะ มันจะออก2เทิร์น เห็นไหม ค่อนข้างดีแรงด้วยนะครับ ผมไม่ได้ใส่คีดานะผมใส่เป็น speed เพราะ rune มันหมด เนี่ยมันจะออกเงี้ย ก็ยังไม่ใช่ทีมนี้นะแค่แบบเอาลองมาใช้ดูเนาะเพราะว่าที่ผ่านมา skill มันใกล้เต็มก็เลยลองเอามาใช้นะผม โอเคเนี่ยใครดูนะปึ้ง ปึ้งเนี่ย แรงมากเลยนะครับยิ่งมันใช้ skill 2อ่ะยิ่งแรงเลยอ๋อตายห่าละ โอเค วันเนี้ยไม่ได้5ดาว แต่ ลง skill 2ให้เถอะนะ ขอร้องละ จะ โอ้โห โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ดวงแม่งสุดจริงว่ะวันนี้โอเคครับผมบายครับสวัสดีครับ